ออร่าแรง เลดี้ปรางนุ่งแซ่บอกอึ๋มแย่งซีน ทำโฟกัสผิดจุด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่แจ้งเกิดโด่งดังแบบสุดๆ กับบทบาทแม่หญิงจันวาด สำหรับปรางกัญญาลัน วงศ์ขจรไกล ที่เรียกได้ว่านับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา เธอได้กลายมาเป็นที่รู้จัก และเป็นไอดอลเรื่องหุ่นเซ็กซี่ให้กับสาวไทยหลายๆคนเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับบทเป็นนางเอกเต็มตัว อย่างละครเรื่องเมียอาชีพที่ต้องบอกเลยว่า ละครเรื่องนี้นั้นทำให้เธอแจ้งเกิดอีกหนึ่งเรื่อง เพราะแฟนละครติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แถมกระแสยังแรงมาถึงปัจจุบันอีกด้วย ล่าสุดอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์ภาพ ขณะที่มีช่างผมกำลังจัดทรงให้ ซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้ของสาวปรางนั้นทำเอาหลายๆคนโฟกัสผิดจุดกันเลยล่ะค่ะ